จากที่วิ่งออกกำลังกายอยู่ดีนะฮะคนไทยจะหยุดนะฮะ ผู้คนแล้วกันเนาะเพราะว่า ถึงเวลา 18 นาฬิกา ส่วนใหญ่ก็จะยืนตรงเคารพธงชาติไทยนะครับผม ตอนเช้า 8 นาฬิกาตอนเย็น 18 นาฬิกา เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่าพฤติกรรมคนไทยจะเป็นแบบไหนนะครับ จะยืนตรงแบบพร้อมเพรียงกันโดยไม่ได้นัดหมายนะ รวมถึงชาวต่างชาติด้วยนะถ้าเห็นคนไทย ปฏิบัติเขาก็ปฏิบัติตามนะครับท่านผู้ชม
เวลา 18 นาฬิกา
นี่นะยืนกันหมดเลยนะครับผม โอ้โหฝรั่งก็หยุดด้วยนะ นี่ครับ เห็นคนไทยหยุดก็หยุดด้วยนะครับฝรั่งครับ นี่ฮะจบไปแล้วครับ พอจบเพลงปุ๊บคนก็เดินเลยนะครับผม เดินวิ่งกันเลยนะครับ